ยุ้ยจีรนันท์เผยคลิปลูกน้อยในท้องส่งยิ้มให้อัปเดตตัวโตเต็มท้องแม่แล้ว นับถอยหลังอีกแค่สองเดือนค่ะนางเอกสาวว่าที่คุณแม่อย่างยุ้ยจีรนันท์ก็จะได้เห็นหน้าลูกน้อยคนแรกแล้วเพราะว่าตอนนี้ตั้งท้องได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะและมีกำหนดคลอดในเดือนเมษายนและตอนนี้ท้องของคุณแม่ก็เริ่มโตชัดแล้วรวมถึงลูกน้อยในท้องก็โตขึ้นมากๆโดยล่าสุดยุ้ยจีรนันท์ก็ได้โพสต์คลิปอัลตราซาวด์ลูกในท้องที่มายิ้มทักทายพ่อแม่และบอกน้ำหนักตอนนี้ตัวโต หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมจนหมอบอกว่าเต็มท้องแม่แล้ววันนี้หนูทั้งยิ้มอ้าปากลืมตาแล้วนะคะแก้มหนูก็พกมาเยอะมากน้ำหนักหนู หนึ่งจุดห้า โลแล้วค่ะคุณหมอบอกหนูตัวโตเต็มท้องแม่เลยฮึบฮึบอีกสองเดือนจะได้ออกมาเจอกับทุกคนแล้วนะคะ